ສະບາຍດີເພື່ອນໆທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະມາສອນກ່ຽວກັບການອັບໂຫຼດຮູບພາບລົງໃນ Instagram ຫຼືວ່າ ไอ จี ໃຫ້ມັນເປັນຫຼາຍໆຮູບຈາກໜຶ່ງຮູບໃຫ້ມັນເປັນ ສິບ ຮູບ ຊາວຮູບ ແບບນີ້ວ່າເຂົາເຮັດແບບໃດ ເຮົາມາເລີ່ມກັນ ຂັ້ນຕອນແລກໆກໍຄືເຂົ້າ Instagram ຫຼືວ່າ ไอ จี ສຳລັບຄົນທີ່ວ່າມີ ไอ จี แล้วก็คือເຂົ້າ ไอ จี โดยตรงเลย ถ้าว่าคนยังบ่ทันมี ไอ จี ก็คือให้ไปโหลด หลังจากนั้นให้เราไปกดอยู่มุมนี้ เป็นอ่ะเบื้องขวามือเห็นบ่ที่เป็นรูปของเรากดเข้าไป มันจะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้ อ่า แล้วบัดนี้กดไปที่ทุกคนเห็นบ่กดไปที่ไม้บวก เบื้องเบื้องซ้ายมือเห็นบ่ที่มันเป็นชื่อของเราเห็นบ่แล้วเอามือจิ้มปึ๊บ มันจะเห็นคำว่าโพสต์บนพืชเห็นบ่ก็คือให้ทุกคนนั้นกดไป หลังจากนั้นมันจะเห็นแบบนี้ คือตอนนี้เราต้องการที่ว่าจะลงรูปอ่าประมาณ เจ็ดแปดรูปเนาะเอาตัวอย่างเขาจะเอาลงตัวนี้ จิ้มไปที่ตัวนี้จิ้มอ่ะมันจะออกเป็นว่าหนึ่งเห็นป่ะแล้วบัดนี้ให้ไปกดอยู่ด้านนี้เห็นป่ะทุกคนที่ว่ามันเป็นอ่ามันเลขแปดมันคือคล้ายคือกับเลขแปดแล้วก็ตัวที่สองแล้วก็ตัวที่สามตัวสุดท้ายเห็นป่ะตัวนี้กดปุ๊บมันจะขึ้นว่าเลขหนึ่งให้เราบัดนี้เราก็เลือกเอานะว่าเราจะเอาตัวใดจิ้มไปเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าเป็นหกอ่าเป็นเจ็ดเป็นแปดเป็นเก้าเห็นป่ะเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดเป็นสิบสองอ่าเป็นสิบโอ้ตัวนี้ถือว่าเราสามารถที่ว่าได้เลือกรูปภาพได้เพียงแต่สิบรูปเท่านั้น แล้วก็กดถัดไปเห็นป่ะทุกคนจิ้มเข้ามาถัดไป แล้วบัดนี้มันก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เราไปกดไปที่ถัดไปอีกครั้ง เป็นรอบสองกำลังประมวลอ่าเดี๋ยวนี้เราก็อธิบายสินค้าหรือว่าอันใดต่างๆกันแล้วแต่นะอ่าขายดีอันดับหนึ่งอ่าอันดับหนึ่งแบบนี้ตัวอย่าง กดแชร์เมื่อขวามือปึ๊บมานี่อ่ะแล้วก็กดย้อนกลับ กดปึ๊บอ่ะเกือบสำเร็จก็ถือว่าสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยเห็นป่ะทุกคนและหลังจากนั้นเวลาที่ว่าคนอื่นเบิ่งเขาก็จะจิ้มไปนะเลือกปึ๊บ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 ก็ถือว่าเฮาได้เป็นหลายรูปเป็นที่เรียบร้อยพอดีเป็นสิบรูปโอเคเนาะสำหรับเทคนิคนี้ให้ทุกคนลองไปใส่ว่ามันได้ผลแบบใดนะให้ทุกคนคอมเมนต์มาโอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามใน Instagram หรือว่ากดติดตามใน YouTube ช่องนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆต่อไปอ่ะกดละบอกดละบอรีบกดเด้อ